สวัสดีค่ะ Happy Valentine's Day นะคะ วันนี้มีไปดินเนอร์ที่ไหนหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็มาทำช็อกโกแลตกันเองที่บ้านนะคะ เข้า Nomad แล้วเปิดกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ บี้ให้มันเป็นแบนๆ แล้วก็ใช้ smooth ให้ขอบมันมนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะโคลนออกมาเป็น 3 ชิ้นแบบนี้ เราก็จะได้สัดส่วนของช็อกโกแลตขึ้นมาแล้วนะคะ โคลนมาอีกชิ้นหนึ่งทำเป็นพื้นที่ทั้งหมด หลังจากนั้นไอ้3ชิ้นนี้นะคะ รวมเป็น1ซะ แล้วก็โคลนออกมา ให้มันเป็น 3 3 9 ล็อกแบบนี้นะคะ รวม 9 ล็อกนี้ให้เป็นชิ้นเดียวกัน หลังจากนั้นเพิ่มความนูนให้มันนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ช็อกโกแลตมาแล้วนะ จริงๆก็เสร็จแล้ว ถ้าใครจะเอาแค่แผ่นช็อกโกแลตก็เสร็จแล้วนะคะ แต่พลอยก็อยากจะต่อเติมนิดนึงนะคะ ให้เขามีตาเป็น character คุณช็อกโกแลตอยู่ในกล่อง กล่องเนี่ยเราแต่งเติมได้ตามจินตนาการนะคะ อันนี้พลอยใส่มือให้คุณช็อกโกแลตด้วยใช้ tube ทำนะคะ ส่วนป้าย tag ตัวเนี้ยเดี๋ยวพลอยก็จะเอามาเขียนข้อความอะไรนิดหน่อยพอจุงจิง แต่ว่าพอปรับไปแล้วรู้สึกว่าการเอาช็อกโกแลตใส่กล่องแล้วปรับ material ให้ใสเงี้ยมันจะสะท้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหมุนในทิศทางอื่นเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยชัดนะ พลอยก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนกล่องเป็นแบบอื่นนะคะ ใช้คลิสเขียนปากให้ช็อกโกแลตนิดนึง ใครจะไม่เขียนก็ได้แล้วแต่นะคะ หรือว่าตรงนี้ใครอยากจะทำสีช็อกโกแลตให้มันมีผงผงโกโก้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้พลอยก็ตกแต่งโดยการทำหัวใจมาใส่นะ เป็นหัวใจที่เป็น white chocolate เอามาติดเพิ่มนะคะ เพื่อทำให้คุณช็อกโกแลตของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น ตรงนี้ถ้าใครอยากทำผลไม้มาติดบนช็อกโกแลตพลอยก็ว่ามันก็น่ารักดีนะ พวกเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอได้คุณช็อกโกแลตมาแล้วพลอยก็จะลบกล่องอันเก่าทิ้งนะคะ แล้วก็เปิดสี่เหลี่ยมขึ้นมา เพื่อจะทำกล่องอีกแบบหนึ่ง เป็นเหมือนกล่องกระดาษที่ เปิดฝาอยู่ กล่องพลอยก็จะทำเป็นสีแดงนะคะ ตอนนี้ยังเป็นกล่องที่แบบ ยังไม่ได้เจาะรู เดี๋ยวจะเจาะรูให้กล่องนะคะ โดยการโคลนตัวกล่องสีแดงนั่นแหละออกมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ปรับขนาดให้เล็กลง แล้วก็เดี๋ยว ปิดตาชิ้นเล็กนะคะ ชิ้นไหนเราเอาเราเปิดตาไว้ ชิ้นไหนเราไม่เอาเราปิดตานะคะ แล้วก็กด merge นะคะ มันก็จะเจาะรูให้เรา แต่ทีนี้เวลาเราทำ2ชิ้นเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้ชิ้นเล็กที่เราจะเอาไว้เจาะเนี่ยมันหนาเกินไป เดี๋ยวมันจะทะลุข้างหลัง พวกของจุงๆจริงๆที่อยู่ในกล่องเนี่ยเขาก็มักจะมีพวกกระดาษรองใช่ปะพวกกระดาษฝอยๆก็ได้ อันนี้พลอยไม่เอากระดาษฝอยนะคะ เพราะว่ามันหนักมาก เวลาเราทำอะไรฝอยๆเนี่ยโอ้ยเครื่องแทบจะบายบาย แต่ถ้าใครยังไหวก็ไปต่อได้เลยนะคะ ใช้ทูบทำกระดาษฝอยได้ค่ะ อันนี้พลอยก็เปิดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมบางๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้บัตรมูฟดึง ให้มันดูพริ้วๆหน่อย ใช้สมูทเก็บ แล้วก็ทำสีนะคะ ใครเคยได้ช็อกโกแลต Valentine บ้างอะ ในชีวิตนี่จำไม่ได้เลยอะว่าเคยได้ช็อกโกแลตวัน Valentine ไหมอะส่วนใหญ่จะได้เป็นลูกอม ได้ลูกอมกุหลาบก็เคยได้นะ แต่ว่าทำไมไม่เคยได้ช็อกโกแลตเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าเราจะมีคนเป็นห่วงสุขภาพนะคะ ไม่อยากให้กินของหวานเยอะ หลังจากปรับสีให้เป็นสีชมพูฟรุงฟริ้งน่ารักแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะ ผลักเขาให้ไปอยู่ข้างหลังช็อกโกแลต แล้วก็จะโคลนเขาออกมาหลายๆชิ้นหน่อยนะคะ เพื่อจะ จัดให้มันดูเหมือนกับว่ามีกระดาษรองอยู่หลายแผ่นซ้อนๆกันดูสวยงามเหมือนกลีบกุหลาบเบาๆ อันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติม ตามจินตนาการไปได้เลยนะคะ ช่วง Valentine นี่เขาในห้างเขาตกแต่งอะไรไหม พลอยเพิ่งไปห้างมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาตกแต่งธีมตรุษจีนนะคะ ไม่ใช่ธีม Valentine ไปเดอะมอลล์ท่าพระมานะ ไม่รู้ว่าห้างอื่นๆเขาเป็นแบบ ความรักหวานซึ้งฟรุ้งฟริ้งหรือเปล่า แต่ถ้าเราไปเดินคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไปหาชานมกินอะไรไปตามเรื่องตามราวนะคะ ก็มีความสุขได้เหมือนกัน เติมขาให้น้องหน่อยนะคะ รู้สึกว่าถ้าน้องไม่มีขาเดี๋ยว น้องมีมือแล้วอะเนาะ <laughs> น้องก็เลยอยากให้น้องมีขานะคะ เป็นการคิดส่วนตัวของตัวเองว่ามันไม่ครบ เดี๋ยวใส่ขาใส่เท้านะคะ ให้น้องนิดนึง เผื่อน้องจะได้แบบเดินออกจากกล่องไปเที่ยวเล่นได้นะคะ เผื่อน้องเหงาอยากเจอเพื่อนนะคะ อยาก ดินเนอร์กับเพื่อนในวัน Valentine ไม่รู้ Valentine เดี๋ยวนี้เด็กๆเขายังซื้อสติกเกอร์หัวใจไปติดเสื้อเพื่อนกันปะ <laughs> พลอยนี่เป็นรุ่นที่เขานิยมกันมากเลยนะคะ พอทำงานแล้วก็ยังคงเอาไปติดเพื่อนอยู่ เพื่อนก็ทำหน้าแบบท้อแท้ใส่นิดนึง เพื่อนอาจจะคิดว่าอายุขนาดนี้แล้วก็ยังคงจะเล่นอยู่ เราเด็กอยู่เสมอในสมองนะคะ แม้ว่าภายนอกเราจะแก่ไปตามวัยก็ตาม หลังจากพลอยเติมกางเกง หัวใจให้น้องแล้วพลอยก็จะเติมดอกไม้ให้อีกนะคะ ยังไม่พอยังเติมดอกไม้ที่มือให้น้องด้วย ดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จบแล้วสำหรับคลิปคุณช็อกโกแลตนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสุขสันต์วัน Valentine ค่ะ